ชายคนนี้ตื่นขึ้นมาริมชายหาดบนเกาะลึกลับแห่งหนึ่งที่เต็มไปด้วยไดโนเสาร์ในยุคดึกดำบรรพ์เขาจะต้องเอาชีวิตรอดไปจากเกาะนี้ให้ได้โดยใช้ชีวิตแบบมนุษย์ถ้ำต้องคอยหลบหลีกไดโนเสาร์ที่ดุร้ายและเขาจะมีชีวิตอยู่ได้อีกกี่วันและนี่ก็คือเกม Ark Survival Evolved หรือชื่อภาษาไทยก็คือ
ลุงหน้าโหดกับไดโนเสาร์เพื่อน love
ให้เสียงภาษาไทยโดย
Attempt Z เริ่มเกมมานะครับมันจะให้เราสร้างตัวละครนะครับปรับได้ทุกขนาดหรือว่าคุณอยากจะปรับหน้าตาคุณให้ดูโหดขึ้นมา โหดเกินไปไหมเนี่ยและเกมก็ตัดเข้ามาในฉากเริ่มริมชายหาดแห่งหนึ่ง
และนี่ก็คือตัวละครที่ผมใช้เวลาสร้างมาตั้งนาน
แต่ละเกมนี่กูไม่เคยจะสมประกอบทุกเกมเลยนะ
แล้วก็ได้เวลาออกสำรวจผมเดินขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับก็มีแต่ป่าทั้งนั้นเลย
ระหว่างทางนะครับผมก็เก็บเศษหินเศษของเศษหญ้าเศษทุกอย่างขาดอยู่อย่างเดียว
เศษใจเหลือๆถ้าเธอยังคงเผื่อเอาไว้
นั่นแหละครับเพื่อมันได้ใช้ในภายภาคหน้า
หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมก็เดินมาเจอไดโนเสาร์ตัวแรกของเกมนี้เลยไอ้สามเขานั่นเอง
ตัวชื่อไทรเซราทอปส์
แต่โชคดีหน่อยนะครับที่ไดโนเสาร์ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์กินพืชและก็เป็นมิตรต่อมนุษย์นะครับมันก็เลยไม่ทำร้ายเรา
เออ <laughs> ไม่ทำร้ายจริงๆใช่ไหมน้องแค่ขาดความอบอุ่นแหละถูกูเป็นแมวเลยใช่ไหมขอสัมผัสทีนึงเดอี <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ขอโทษไอ้แล้วโอ้โหมีเพื่อนมาด้วยไม่อยู่แล้วโว้ยไม่อยู่แล้ว
หลังจากที่ผมวิ่งหนีไอ้สามเขามาตั้งนานนะครับผมก็นั่งแอบอยู่พุ่มไม้
หวังว่าคงจะไม่เจอนะแล้วผมก็มาเจอไก่ตัวหนึ่งตูคือโดโด
อยากจะบอกว่าผมเห็นไดโนเสาร์ตัวนี้ทีไรผมอยากจะกินไก่ป๊อปขึ้นมาทันทีเลย <laughs> ผมก็เลยมีความคิดที่จะจับโดโด้ตัวนี้ไปเลี้ยงนะครับโดยการต่อยให้มันสลบ
อีไปไหนมานี่ก่อน
และแล้วโดโด้ตัวนั้นมันก็สลบลงไปผมก็เลยจับเบอร์รี่ที่ผมไปสาวแหนมา
ตั้งแต่ต้นเกมกินให้อ้วนๆนะอนาคตเองอาจจะเป็นไก่ป๊อปก็ได้
หลังจากนั้นโดโด้ก็ฟื้นขึ้นมาและแล้วเราก็ได้เพื่อนไดโนเสาร์ตัวแรกเราจะตั้งชื่อโดโด้ตัวนี้ว่าปีเตอร์
ไม่เคยคิดจะตั้งชื่ออื่นเลยหรือไง
พอตั้งชื่อเสร็จเท่านั้นแหละครับผมไม่รู้เลยว่าไอ้เกมเนี้ยเนี่ยมันสามารถอุ้มโดโด้ได้ <laughs> ผมรู้สึกว่าท่านี้เนี่ยมันดูแปลกๆมากเลยนะครับดูกี่มุมกี่มุมก็
คิดดีไม่ได้จริงๆเลย
เมื่อเราได้เพื่อนใหม่แล้วนะครับเราก็อยากจะพาเพื่อนใหม่ของเรานั้นไปเดินเล่นบ้าง
อย่าเดินเร็วนะเดี๋ยวมันกระแทก
ในระหว่างที่พาปีเตอร์มาเดินเล่นนั้นนะครับผมก็ได้เจอไดโนเสาร์สายพันธุ์หนึ่งนะครับชื่อว่าพาราซอแต่ว่าจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงพาราซอมันร้องดังขึ้นว่า ผมตกใจมากเลยนะครับทีแรกผมนึกว่าเป็นเสียงคำรามของพาราซอที่ไหนได้
ไอปีเตอร์ขี้แตกนี่ว่า
หลังจากนั้นไม่นานนะครับผมก็พร้อมที่จะเริ่มหลักสูตรการเอาชีวิตรอดแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะครับนั่นก็คือ
pickaxe ก่อนเลย
ซึ่งของที่จะมาทำ pickaxe เนี่ยมันก็ต้องใช้หินและก็ไม้นะครับเพื่อที่จะนำมา craft อุปกรณ์ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะสิ
แล้วตูจะเอาอะไรไปตัดหินขุดไม้ฟ้าต่อยแม่มอีอี
แล้วมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆเลยครับเมื่อผมต่อยไม้แล้วผมได้ไม้แล้วก็เศษไม้มา
ชีวิตจริงนี่ถ้าต้องมาต่อยแบบนี้เนี่ยกว่าจะได้ pick แต่ละอันเนี่ยมือน่าจะแตกก่อนแหละ
และแล้วสิ่งที่ได้มานั่นก็คือ pickaxe
<laughs> นิ้วหักไปสามนิ้วเนี่ย
ได้มาทั้งทีผมก็อยากจะใช้มันคุ้ม <laughs> คุ้มค่าจริงๆเลยเราไม่ต้องใช้นิ้วต่อยหินอีกต่อไปพอได้ pickaxe มาทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นมาทันทีเลยนะครับหลังจากนั้นผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เริ่ม craft อุปกรณ์ชิ้นอื่นๆขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกในการดำรงชีวิตและแล้วก็ได้เวลาที่เราจะต้องทำกองไฟ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องหาก็คืออาหาร
อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
จะเผาแม่งอย่าทำปีเตอร์นะแต่ผมก็ทำปีเตอร์ไม่ลงนะครับเพราะปีเตอร์เป็นเพื่อนตัวแรกของเรานะครับผมก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปล่าหาอาหารและแล้วผมก็เดินมาเจอไดโนเสาร์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ผมไม่รู้จักมันเลยผมไม่รู้ว่ามันกินพืชหรือว่ากินเนื้อนะครับผมพยายามที่จะย่อลงไปนะครับทำตัวเงียบๆ stealth stealth นะครับแล้วก็ภาวนาว่า
มันคงไม่แดกกูนะ
แต่การย่อ stealth ของผมนั้นไม่สำเร็จครับเมื่อไดโนเสาร์มันรู้ตัวแม่งวิ่งหนีเร็วชิบหายเลยแต่ก็ไม่ทันผมหรอกนะเพราะว่าผมเป็นนักกีฬาเก่าจากโรงเรียนอบตหนองไหหลำ
อีเอ้าแตกใช้ pick ก็ได้เว้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่เออ
มันสู้ผมใช้เวลาฟัดกับกระปอมกาตัวนี้กว่ามันจะล้มลงได้ก็ทำเอาขี้ใครในจักรแล้ส่งกลิ่นกันเลยทีเดียวเชียวแล้วก็ได้จัดการแล่หนังแล่เนื้อ
คุ้มค่าที่เสียหอกไปมากเลยแทงสองที่หักคงไม่ใช่หอกแห่งโพไซดอนสินะว่าแต่ปีเตอร์มาทำไมฟะเนี่ยก็ผมมาช่วยเจ้านายไงผมกลัวกลายเป็นไก่ป๊อป
ต่อมาก็ได้เวลาย่างเนื้อ
ขอแบบฉ่ำๆ medium rare เลยนะ
หลังจากนั้นก็มีอุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะครับที่
ถาโถมเข้ามาฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
มันเป็นเรื่องใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีที่ซุกหัวนอนอย่างผม
แต่ผมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยนะผมโฟกัสตรงที่ว่าฝนตกหนักขนาดนี้ไฟมึงไม่ดับได้ไงฟะเนี่ย
ฝนตกอากาศหนาวแบบนี้นะครับ
เสื้อผ้าไม่ใส่ก็คงจะเป็นหวัดตายกันพอดีเลยนะครับ
ผมก็เลยทำการ craft เสื้อมาใส่ก่อนมันก็คือชุดไฟเบอร์ที่ผมไปสาวแหนมาจากป่าเมื่อกี้นี่เอง
สาวทีเดียวนี่ได้ประโยชน์ทั้งคลิปเลยหรือไงฟะเนี่ย
อ่าครบชุดดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาทันทีต่อมานะครับผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่าเราจะต้องสร้างที่หลบภัยหรือว่าบ้านของเรานั่นเองนะครับซึ่งการจะทำบ้านนั้นน่ะมันต้องใช้ไม้แล้วก็ของอย่างอื่นอีกเยอะมากเลยผมก็เลยจำใจที่จะวิ่งตากฝนออกมาฟาร์มเพื่อที่จะหาของไปสร้างบ้านนั่นเอง สิบนาทีผ่านไปนะครับ
หมายถึงสิบนาทีในเกม
ชีวิต
จริงกูนี่แหละสาวเหนตัดไม้จนมือพองหมดแล้ว
ฟาร์มตั้งนานก็ได้ของมาเยอะพอสมควรเลยนะครับในเวลาที่เราจะต้องสร้างบ้านแล้ว
ปากปาก
ปากในระหว่างที่กำลังสร้างบ้านอยู่นั่นเองนะครับผมก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นพอหันไปอีกทีเท่านั้นแหละมีกระปอมจากไหนไม่รู้กำลังกัดปีเตอร์ผมอยู่ผมวิ่งไปด้วยความเร็วแสงเพื่อที่จะไปช่วยเหลือปีเตอร์
แต่ก็ไม่ทันซะแล้วปีเตอร์กูโหมบจุ๊บพูไปเลยแล้วมันก็จะมากัดกูต่อด้วย
ด้วยความแค้นที่มีให้กับไอ้เจ้ากระปอมตัวนี้นะครับผมก็เลยได้ใช้ pick ตีเข้าไปที่หัวปากปากปาก
ตายไปซะเสร็จเป็นไงล่ะ
แค้นนี้เพื่อปีเตอร์และเจ้ากระปอมตัวนั้นก็ลงไปกองกับพื้นครับพอผมเดินมาดูศพปีเตอร์เท่านั้นแหละผมก็ได้แต่ยืนอาลัยได้แต่บอกกับปีเตอร์ไว้ว่าถึงแม้ว่านายจะอยู่กับเราไม่นานแต่เนื้อของนายจะอยู่ในท้องเราตลอดไป
นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ไก่ป๊อป
นอกจากจะมีบ้านนะครับผมก็ได้ทำการคราฟเตียงนะครับเพื่อที่จะเอาไว้นอนตอนกลางคืนนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนี่ผมโคตรจะไม่ชอบเลยมันมืดมากเลยหลังจากนั้นผมก็ได้ล้อมบ้านทำกำแพงต่อไปเรื่อยๆนะครับผมยี่สิบนาทีต่อมาและในที่สุดบ้านของเรานั้นก็เสร็จจนได้
สาบานว่านี่คือบ้าน
พัดไหนพัดไหนก็ไม่พ้นหลังสี่เหลี่ยมดูแล้วเหมือนลมพัดทีเดียวก็น่าจะปลิวไปทั้งแถบเอานะเอานะมันก็ยังดีกว่ายืนตากฝนใช่ไหมล่ะพอทำบ้านเสร็จแล้วนะครับผมเลยตัดสินใจที่จะออกไปหาอาหารอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเนื้อไอปีเตอร์มันเริ่มหมดแล้วสินะ
ผมก็เลยเดินทางออกมาจากบ้านประมาณสองกิโลเมตรเพื่อฆ่ากระปอมทุกตัวที่ขวางหน้า
สงสัยแค้นจัดแหละ
จนมาเจอกับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะฮะซึ่งมีรูปร่างคล้ายกับเต่ามาก
เพราะกูเป็นเต่า
ได้แต่ภาวนาว่าไดโนเสาร์ตัวนี้มันจะไม่ดุร้ายนะครับผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะสานสัมพันธมิตรไมตรีแต่ดันกดผิดลืมไปว่าตัวเองถือหอกอยู่
อ้าวชิบหายละ
แล้วเต่าตัวนั้นมันก็โกรธขึ้นมาทันทีเลยนะครับประเด็นก็คือแม่งโหดชิบหายเลยมันตีโคตรแรงเลยนะครับตีทีนี้ผมกระเด็นไปโคตรไกลเลยเลือดผมก็ลดหวบเอาหวบเอาแต่ก็ยังดีที่เต่าตัวนี้มันดันเดินช้าผมก็ได้แต่ถอยจ้วงถอยจ้วงถอยจ้วงทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนเลือดเต่ามันท่วมตัว
แสดงว่ามันใกล้ตายแล้วสินะ
แทงกันไปแทงกันมาจนฟ้าค่ำและในที่สุดไอ้เต่าตัวนี้ก็ร่วงลงไปหัวทิ่มกันเลยทีเดียวเชียว
เออทำไมคอเต่ามันดูแปลกๆฟะ
คิดดีไม่ได้เลยนะเนี่ยสิบนาทีผ่านไปกว่าจะเดินทางมาถึงบ้านฟ้าก็มืดลงแล้วนะครับผมอากาศตอนกลางคืนมันหนาวมากเลยผมก็ได้แต่นั่งผิงไฟเพื่อบรรเทาอาการหนาวให้ตัวเองอุ่นขึ้นมา
ถ้าจะนั่งผิงขนาดนั้นมึงไม่ย่างตัวเองไปเลยล่ะ
เช้าวันต่อมานะครับผมรู้สึกว่าเมื่อคืนนี้ผมอยู่คนเดียวมันเหงาซะเหลือเกินผมก็เลยอยากจะมีเพื่อนสักตัวหนึ่งนะครับในเวลาที่เราจะไปจับไดโนเสาร์ตัวที่สองของเราแล้ว
คงจะไม่มีจุดจบแบบไอ้ปีเตอร์ใช่ไหม
ผ่านมาอีกสักพักหนึ่งนะครับผมก็เจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งที่ผมหมายปองอยากจะเป็นเพื่อนกับมันมานานมากนั่นก็คือพาราเซตามอล
พาราซอกูละปวดหัวเลย
ผมพยายามเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะไปส่องเลเวลของมันว่ามันจะแข็งแกร่งหรือเปล่าและเลเวลของมันก็คือสามสิบเอ็ดเพื่อการเริ่มต้นผูกมิตรที่ดีผมจะจับไดโนเสาร์ตัวนี้แบบนิ่มนวลผมได้ใช้โบล่าปาไปเพื่อที่จะล็อกขาไดโนเสาร์ไม่ให้มันวิ่งหนีไปไหนหลังจากนั้นก็ได้เวลาที่จะทำให้ไดโนเสาร์สลบแบบนิ่มนวล
อันนี้นิ่มนวลสุดแล้วเหรอฟะเนี่ย
ยืนตีอยู่ประมาณสิบนาทีเต็มๆ
สิบนาทีเลยล่ะ
ผมคิดว่าไดโนเสาร์ตัวนี้น่าจะเลี้ยงยากมากๆเพราะว่าเป็นไดโนเสาร์ที่หัวแข็งมากเลยหลังจากนั้นมันก็สลบลงได้เวลา taming ผมได้ใช้เบอร์รี่นะครับยัดเข้าไปในตัวมันนะฮะเพื่อที่จะให้มันกินมันจะได้เชื่องๆอะนะ
แดกเข้าไป
และแล้วไดโนเสาร์ตัวนี้ก็กลายเป็นเพื่อนเราเป็นที่เรียบร้อยผมจะตั้งชื่อมันว่าปีเตอร์สอง
อันนี้คือคิดไว้แล้วเหรอ
ในระหว่างที่ผมกำลังพาปีเตอร์สองกลับบ้านนะครับผมได้เจอไดโนเสาร์ตัวหนึ่งสวยมากเลยสีแดงก่ำแต่ก็เป็นสายพันธุ์เดียวกับปีเตอร์สองของเรานะครับเพราะฉะนั้นผลโหดมีเพียงหนึ่งเดียวผมก็ได้สั่งปีเตอร์สองให้จัดการให้พาราซอตัวนี้นะครับลุย อันนี้คือไดโนเสาร์สู้กันหรือไดโนเสาร์กำลังพยายามที่จะสืบพันธุ์วิ่งไล่กันลงไปน้ำแล้ว
ผ่านไปประมาณสิบนาทีนะครับมันก็ไล่กันอยู่อย่างนั้นนะครับไล่กันไปไล่กันมาจนมันลงไปในน้ำแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือในน้ำแม่งมีปิรันย่าแล้วไอ้พาราโซลสีแดงตัวนั้นก็โดนปิรันย่าเด็กตายสิบหายละลายต่อไปกูสินะโอ้ยเอาโอ้ ตายแน่เลยกูหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นในภาพเลยนะครับปิรันย่ามันแทะจนผมตายผมนึกขึ้นได้นะครับว่าปีเตอร์สองเราก็อยู่ในน้ำด้วยว่าด้วยความเป็นห่วงปีเตอร์สองผมวิ่งไปแบบไม่ต้องคิดเสื้อผ้าไม่ต้องใส่วิ่งมาหาปีเตอร์ด้วยความห่วงใยเห็นปีเตอร์กำลังเล่นน้ำสบายใจแค่นี้เราก็ดีใจแล้วจะบ้าแล้วมันกำลังโดนปีรันย่าแดกอยู่ผมนั้นก็รีบวิ่งลงไปน้ำด้วยความเร็วนะครับเพื่อที่จะไปเรียกปีเตอร์สองขึ้นมาขึ้นมาเร็วไอ้ปีเตอร์แต่มันก็สายเกินไปแล้วนะครับปีเตอร์ตายต่อหน้าต่อตาละลายหายไปแม้แต่เศษชิ้นเนื้อยังไม่มีให้กินเลยผมนั้นกลับบ้านด้วยความเศร้าหมองนะครับฝนก็ตกบรรยากาศก็ได้ก็ได้แต่ถอดเสื้อผ้าตากทิ้งไว้ให้แห้งแล้วก็นั่งผิงไฟนึกถึงความหลังของปีเตอร์หนึ่งและปีเตอร์สอง
Live stream ทุกวันที่ Facebook ช่อง Attempt Z นะครับ และดูคลิปเต็มที่ YouTube ช่อง Attempt Z ครับผม